อ มันตรงในชีวิตผมเลยที่ผมเป็นความดันนะ พอตรง กับชีวิตผมเป็นความดันใช่ไหมผมก็สั่งกิน ผมสั่งกิน เดี๋ยวได้เดี๋ยว ผมสั่งกินตัว พอกินกาแฟแม่มดนั่นนั่นกาแฟกาแฟนะนี่ นี่ เออความดันมันได้เลยเดินเช้านี้เออ พอเดินเช้าวันนี้นะ ว่าที่บอกมัน คือว่าปกติผมเป็นก็เป็นคนนอนซ้ายด้วยตื่นซ้ายนะมาจะมาทำงานด้วยชาปนี้นะมาปกแกตายต่างปกต่างด่าแกว่าถ้าว่าถ้าว่าถ้าว่านอนปนี้มึงไม่ต้องลบมามึงก็ไปอยู่ที่นู้นที่โรงเรียนอะไรแบบนั้นแล้วแกแรง <coughs> พอหลังจากนั้นก็ได้ได้เจอตัวนี้อดละสุดยอดจริงๆเลยไม่น่าเชื่อนี่ เลยไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรข้องที่ว่าที่เร่งๆกันว่าอะไรนะ น้ำตาลเทียมน้ำตีนูเทียมนี่นี่นี่อันนั้นว่ามีไหมไม่ใช่นี่แลได้เลยแลได้ละเอียดได้เลยถ้าว่าไม่ถ้าว่ากล่องนี้ไม่ไม่มีอะไรนะ ลอง search เข้าไปใน Google หรือว่า YouTube ก็ได้ดูรายละเอียดเลยแต่ถ้าค่า YouTube เอ็นช่องผมหลายเดียวช่องผมช่องผมผมผมมีแลได้เลยได้แต่ว่าผมแจ้งมาเลย อ่าเนี่ยเห็นไหมไอ้ส่วนผสมมันผลไม้ไปสกัดผลไม้ พอมีประโยชน์พี่กาแฟตัวนี้ไม่ข้าวมาถึงก็ มา ทำลายได้ไม่ได้ทำลายมีแต่ ดีต่อสุขภาพ เอ่อ มันจะต่อต้านมันจะล้างพวกนั้นแหละมันจะ ทำให้ไอ้มันคือเรื่องไงคือว่ามีประโยชน์อะไรกันแหละ รายละเอียดดูในนี้ดีว่าผมว่ารายละเอียดในในนี้ว่าสุดยอดมาก ป้าไอ้เก็บเก็บพวกเขา เจ็บพวกเขาแต่ผมจำผมก็รู้แล้วนี่มันกาแฟนี่มัน เอ่อกาแฟสุขภาพนะเพื่อเพื่อ ไอ้ ไอ้ไอ้ป้ากินลองกินกาแฟนี้ ท่านแกได้เลยไปเลยที่บ้านผมก็ได้เดี๋ยวผมจะถ่ายถอดได้เลยเลย ป้าแกกินตอนนี้นะตอนนี้เดินเดินเดินไปนี้เลยอ๋อไม่ไม่โมเอาเล่นจริงๆนี่เดินไปนี้ เดินไปนี้เวลาเดินนะ เดินไปนี้เวลาจีเจียวนะนี่เล่นตามตามภาษาบ้านคือไม่อายกันเวลาจีเจียวนี่นะแกต้องออกข้านี่ ลงไปนี้เธอต้อง โยนตัวลงไปนี้ เออ นั่นนั่น ก่อนที่ว่าจะจะกินกินกาแฟพอหลังจากนี้พอแกกินกาแฟนี่เดินไปนี้ได้มาเลยนี่เดินไปนี้ได้มาเลยเดินดีว่าผมเลยนั่นเมื่อไปทำได้เลยที่บ้านนะ ผมไม่เอานะผลโบผลเคี้ยวผมไม่เอา ผมผมเล่งได้ผมเล่งเรื่องจริงด้วย ผมอะ ถ้าใครไม่เชื่อก็ข้าไป search เลยไปเล่ใน TikTok ไปเล่ใน Google คนควาวเองดีกว่าแล้วก็ถ้าอยากกินลอง แต่ผมบอกกันเลยว่ารสชาตินี้ก่อนจะกินนี่คือร้อยปนี้ถ้าก็อยากกินลองมามานี่ มาผมให้ก่อนเลยเอาเออให้ลองกินก่อนเลย แล้วถ้าว่าไม่พูดคำว่าร้อยเลยเอานะจีหวางไม่ได้ก็ว่า